จุดเด่นเรื่องของการบริการของเราเนี่ยเราแยกเป็น 2 part คือด้านออนไลน์และออฟไลน์นะครับ ในด้านออนไลน์เนี่ยลูกค้าสามารถที่จะ ขอคำปรึกษา เราได้โดยที่ไม่ต้องเข้ามาที่ออฟฟิศจะเป็นการศึกษาทาง โทรศัพท์ หรือเป็นการแชท จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำตอบตลอด 24 ชั่วโมง เว็บไซต์ออนไลน์ของเราจะเป็น visa2go.co.th นะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูเรื่องของข้อมูลการขอวีซ่าว่าต้องเริ่มต้นอย่างไร เงื่อนไขการบริการแพ็กเกจที่เรามีไว้ให้กับลูกค้าเนี่ยเรามีทั้งหมด 4 แพ็กเกจตั้งแต่แพ็กเกจ Standard แพ็กเกจ Plus แพ็กเกจ Exclusive แพ็กเกจ VIP โดยเริ่มต้นตั้งแต่ 3,300 บาท จนถึง 21,500 บาท ทุกแพ็กเกจลูกค้าสามารถดูขั้นตอนว่าแพ็กเกจไหนเหมาะกับลูกค้าได้เลย ในระบบออฟไลน์ของเรานะครับก็คือการที่เรามีสำนักงานตั้งณจังหวัดนั้นก็คือ1แฟรนไชส์การมีสำนักงานหมายถึงว่าลูกค้าสามารถเดินเข้ามาขอคำปรึกษา ขอคำแนะนำนำเอกสารมาให้ขบวนการทุกอย่าง ถ้าลูกค้าอยากได้ความมั่นใจจากทางสำนักงานก็สามารถเดินเข้ามาที่ออฟฟิศได้